ค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็มาแนะนำรถกระบะ ไทเกอร์ D4D ปี ศูนย์สาม นะคะ คันนี้สวยๆเลยนะคะ ตามในรูปเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะทุกท่านกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ รถสวยเดิมๆค่ะ สีสันรอบคันเดิมๆนะคะน็อตฝาหน้าไม่เคยถอดเลยนะคะ ภายในค่ะทุกท่าน เกียร์ธรรมดาพวงมาลัย power นะคะ ช่วงล่างดีค่ะ พร้อมใช้เครื่องดีค่ะทุกท่าน แน่นๆเลยนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า เดือนกรกฎาคมนะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นเงินสดนะคะทุกท่าน ขายเงินสดนะคะ เล่มพร้อมค่ะ ภาษีไม่ขาดนะคะ ไทเกอร์นะคะทุกท่านขับขี่ดีนะคะ เครื่องอึดดีค่ะทุกท่าน เหยียบพุ่งวิ่งดีนะคะ ไม่เกเรไม่จุกจิกนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ใส่รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรไว้ทุกท่านที่สนใจใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอตัวลากันไปก่อนก่อนจากการฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ